สวัสดีค่ะทุกคนบ้านใครเลี้ยงแมวบ้างเอ่ยวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดูดขนแมวกันนะคะ มันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆเลย ดีมากแม่ชอบมาก คือแม่เราเนี่ยเป็นคนรักความสะอาดมากต้องดูดฝุ่นบ้านตลอดเวลาเราก็เลยซื้อเครื่องนี้มาให้แม่ แม่ชอบมากเพราะว่ามันเหมาะกับมือมาก มันก็เหมือนกับที่หวีขนแมวแหละแต่มันนะดูดขนเข้าไปด้วย ตัวเครื่องก็จะคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยที่ดูดลงไปแล้วก็จะมีที่เก็บขน ขนน้องแต่ละครั้งนี่เยอะมาก ให้เห็นตรงขนที่ดูดเข้าไปชัดๆ ก็คืออันนี้คือแค่วันนี้นะ ขนเยอะมาก สามารถดูดได้สามระดับนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดใช้งานง่ายมาก ดูหน้าน้องซะก่อนชอบมาก เพลินมาก จริงๆ เครื่องนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่ดูดขนนะคะ ยังมีหวีกำจัดขนปัตเตอร์เลียนพร้อมแบตในตัว ปัตเตอร์เลียนตัดอุ้งเท้าแล้วก็หัวแบนยาวอีกต่างหาก สนใจสั่งซื้อก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ
ดอกไม้สีขาวหรืออะไรแต่
โอ้โหน่ารัก